แล้วก็โอ้โหนี่โปรไดเอยอะไร แต่ว่าผมกับเอิร์ธ เอ็ม Tech เนี่ย ถ้าใครเข้าใจว่าไม่ถูกกัน ผมต้องบอกเลยว่า ช่องบริการที่ สอง โอ้โห ว้าวว้าวว้าว Ford GT สี่สิบ นะฮะ นี่มันตอกย้ำรถระดับแบบเกิน ห้าสิบ ล้าน Carrera จี ที นะครับ อันนี้บอกได้ไหมว่าเป็นอะไร แต่จบงานนี้ Full Function ไปรับรองว่าเป็นแมคลาเรนที่ เร็วที่สุดในประเทศไทย อย่างแน่นอนครับผม Bentley Continental Super Sport คันนี้แหละฮะ ที่จะวิ่ง เลขตัวเดียว คอมพิวเตอร์แมคลาเรนผมเนี่ยนะฮะ มาจากโรงงานครับผม ทำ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 สวัสดีครับ โอ้โห ลอยนี่หยุดร้องอยู่แม่งร้องอยู่ด้วยนะ ระบบการขโมยของแมคลาเรนเนี่ยนะครับ คือต้องบอกว่ามีระบบกล้องตรวจจับ คือเห็นหน้าตาช่างเราดูโจรไง <laughs> ฝั่งนี้เขาเสียงร้องดังอยู่ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน เนื่องจากสัญญาณการขโมย น้องๆนี่ตอนนี้โอ้โหเป็นไง เรียกร้องหาพี่กูดดี้กันเหลือเกิน แต่ว่าพอคลิปมาเนี่ย ก็ไปดูคลิปโป๊กันนะ ไม่ได้ดูพี่กูดดี้ขนาดนั้น แล้วก็บอกคิดถึงกันนะโถเอ้ย ผมเนี่ยแอบไปเจอพวกคุณในห้อง วี เค ปะโถจำชื่อ ไอ ดี พวกคุณได้อ่ะมาอัปเดตงานฝั่งฟิล์มกันหน่อยนะครับไมบักนะมาติดฟิล์มกรองแสงนะครับ เปลี่ยนฟิล์มกรองแสงเก่าเป็นฟิล์มกรองแสงใหม่ คันนี้ โอ้คันนี้ล้อสวยจริง นี่รถจาก M-Tech นะฮะ น้องเอิร์ธนะ M-Tech Engineering นี่ ไงติ๊กเกอร์เขาให้เกียรติเขาหน่อยนะ เราอยู่ข้างล่างไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ของ M-Tech เขาก็ส่งงานกันเรื่อยๆนะครับ มีคนแบบคุยกันในเน็ตแบบโอ้โห พี่กู๊ดกับพี่เอิร์ธอะไรนี่เขาตึงกันเหลือเกินแล้วก็โอ้โหนี่โปรไดเอยอะไรต้องบอกเลยนะฮะ อย่างพี่ดินเนี่ยจะเห็นแล้วคลิปที่แล้วใช่ไหมสนิทกันเลย อย่างนี้เลยนะฮะ แต่ว่าผมกับเอิร์ธ M-Tech เนี่ย ถ้าใครเข้าใจว่าไม่ถูกกัน ผมต้องบอกเลยว่าเข้าใจผิด คือเกลียดกันเลยหยอกหยอกหยอก ไม่ใช่พี่น้องกันเลยนะฮะสนิทกันสนิทกันส่งงานให้กันเรื่อยๆนะครับ ตัวเจ้าของเนี่ยสนิทกัน แต่เซลล์นี่ตัดราคากันชิบหายเลยนะฮะหยอกหยอกหยอกไม่มีไม่มีขายของเล่นกันแบบใกล้เคียงกันนะฮะสะดวกแถวไหนไปตรงนั้น มีงานบางอย่างส่งกันอะไรช่วยกันซื้อเชื่อเลยว่าช่วยกันเล่น แต่ว่าถ้าถามว่าเครื่องรหัส แปดสิบห้า นะใครแรงที่สุดในประเทศไทย อันนี้อาจจะต้องบอกว่า Full Function นี่ เดี๋ยวรอชม เดี๋ยวรอชม ตอนนี้เขาตอนนี้เขาแรงที่สุดอยู่นะฮะ ของเรายังไม่เสร็จ เราก็ได้แต่ยังไง เห่าไว้ก่อน อัปเดตรถ นี่ผมมารถตัวเองเลย นี่คนไม่ค่อยเห็นผมนานอาจจะทักว่าผมผอมลงถูกไหม ใช่ไหม แต่จริงๆไม่ใช่ คือต้องบอกว่าผมไม่ได้ผอมลงนะครับ ผมบอกเลยว่าผมใช้แอปบีบเอา อาจจะเห็นเดี๋ยวรถอาจจะยุๆหน่อย คันนี้คือรถตัวเองเพิ่งไปทำอะไรมา นี่ฮะ ภรรยาเอาลิ้นหน้าครับคาร์บอน ไปเสยมานะครับ ไม่เป็นไร สามารถเป็นไง ทำออกมาใหม่ รับ recondition นะฮะ Full Function สามารถงานคาร์บอนของคุณนะครับ กลับมาให้เหมือนสวยเหมือนใหม่ ดูไง ดูลายผ้าเป็นไง ต้องเรียกว่า โอ้โห smooth เนียบเฉียบนะครับ อันนี้รถใช้งานเองนะ สีนะครับ ก่อนหน้านี้เป็น Ruby Star ตอนนี้เป็นเอ่อ Miami Blue เงาเงาแบบนี้แหละนะ ไม่ต้องตกใจกันซอกเซอร์ก็อย่างที่เห็นนะ งานนี่นะฮะจะให้แต่นี่เห็นนะรถสีจริงเป็นสีแดงนะครับ คันนี้ เจ็ดหกห้า แอล ที คันนี้มา service ฟิล์มคำว่า service นี่ก็คือเปลี่ยนนั่นแหละ รถมีอายุมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ฟิล์มก็ตั้งแต่ออกรถใหม่มาเนาะ ตอนนี้ก็ลงฟิล์มใหม่แกะฟิล์มเก่าออกนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้โชคดีหน่อย แกะฟิล์มทันเวลานะครับ สีไม่หลุดนะแลกเกอร์ยังไม่หลุดนะครับ เนื่องจากบอกว่าสีสีเดิมรถเนี่ยสวยมากนะ อันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ แล้วก็เอารูปให้ดูรูปหนึ่งนะ ให้ดูว่าฟิล์มเก่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเก่าตามอายุมันเฉยๆนะแต่ว่าฟิล์มที่ Full Function Film Factory สาม ปีคิดว่าสภาพหลังจากนี้นะน่าจะดีกว่านี้เพราะว่าเรามี tester อยู่ข้างหลังนะให้ทุกคนเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ เจ็ดหกห้า เนี่ยงานลงต้องต้องบอกเลยว่าต้องละเอียดนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรื่องของช่องของเส้นสายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ มีสันมีโค้งแล้วก็มีลูเวอร์มีอะไรเยอะนะฮะเป็นรถที่ดีไซน์นี่ต้องบอกว่าโอ้โหมันล้ำพอสมควรนะครับ ก็ใช้เวลาในการติดตั้งนานนิดหน่อยนะครับ คันนี้ก็โอ้โหลูกค้าต้องเรียกว่าดูแลทั้งบ้านนะ นี่ก็งานแรปสีนะเผื่อใครไม่รู้นะฮะงานแรปสีครับ ช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่างานเข้าแบบจุกจุกจุกนี่ไม่ให้อะไรนะ ไม่ให้เงินนะ คือบิลบิลบิลที่ซัพพลายเออร์มาวาง <laughs> จุกนะครับก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจตอนนี้ยังไม่ต้องไปบ่นแล้วแหละนะครับ เพราะว่าทุกคนแม่งบ่นกันหมดนะผมนี่คือแบบบ่นจนเลิกบ่นไปแล้วนะครับ เราทำอะไรไม่ได้นะสำหรับทุกคนที่กำลังท้อแท้อยู่ในช่วงนี้ขอ life coach ใส่นิดนึง ต้องบอกเลยว่าไม่เป็นไรฮะสถานการณ์แบบนี้เราต้องรีบแต่งตัวรัดเข็มขัดนะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนิดหน่อยนะครับ จัดแจงระบบให้มันดีสำหรับผู้ประกอบการเนาะรอวันเศรษฐกิจกลับมาเพราะว่าตัวเล็กๆอาจจะไปขยับเคลื่อนไหวเศรษฐกิจน่าจะยากนะครับ แต่คนที่ยังอยากแต่งรถก็ยังแต่งกันอยู่นะก็ยังแต่งกันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะอย่างเช่นคันนี้นี่คันนี้คือไงลูกค้าคุณเห็นไหมคือลูกค้าอยากจบเป็นยังไง เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าจะเอารถสีอะไรดีเออทำแม่งครึ่งครึ่งสองสีเลยแล้วกันนะครับ นี่เป็นไงครึ่งครึ่งสองสีเลยนะฮะยังไม่ได้จบสีนี้นะคือ test test เฉยๆว่าโทนไหนดี สีนี่ Full Function ก็รับทำนะครับ แต่อู่สีเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะเรามีเรามีอู่สีของเรานะครับ แต่ว่าควบคุมบริหารโดย Full Function แต่ว่าอู่สีเนี่ยมันมีฝุ่น ต้องบอกว่าพี่กุดดี้เนี่ยเกิดมาจากอู่สีอยู่แล้วนะที่อเมริกานะครับ ผมเริ่มต้นทำอู่สีครั้งแรกปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นอู่ประกันด้วยนะ ต้องเรียกว่า ดี อาร์ พี Direct Repair คือได้มาไม่ได้ง่ายๆนะ ผมนี่ระดับแบบว่าต้องผ่านแบบ เอส ยู ไอ Special Unit Investigation นะฮะมาแบบว่า ลึกล้ำนะผมมีอู่สีอยู่สามแห่งนะครับ เข้าใจเรื่องระบบการทำสีเนี่ยเป็นอย่างดีนะคือห้องพ่นของเราที่ที่ทำสีทั้งหมดของ Full Function เนี่ยนะครับก็เป็นห้องแบบจูนแอร์ด้วยนะมีระบบแบบจูนแอร์มีระบบเติมลมลงพ่นลงน้ำผมวางระบบเองทั้งหมดนะครับแต่ว่าอยู่คนละที่เพราะว่าที่พื้นที่ตรงนี้มันไม่พอพามาดูคันนี้ก่อนคันนี้แหละเสร็จแล้วจริงๆสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว เค ยี่สิบ ซี วัน นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราวางระบบใหม่กันนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปหาเขาเรียกว่าช่าง หม้อน้ำอินเตอร์ในตำนานคนนี้แหละที่ต้องเรียกว่า เหล่านักซิ่งชาวญี่ปุ่นยังเข้าไม่ถึงครับชาวรถญี่ปุ่นชาวรถยุโรปยังเข้าไม่ถึงแต่ผมเนี่ยถึงตัวเขาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูงานนะคันนี้ต้องออกมาสีอะไรดียังเลือกไม่ได้เลยนะคันนี้ยังเลือกสีไม่ได้เลยนะฮะแต่ เค ยี่สิบ ซี วัน นี่ต้องเรียกว่าบึ้มสตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับใครไม่รู้จัก เค ยี่สิบ ซี วัน ก็คือเครื่อง Civic Type R เอฟ แอล ห้า ชุด kit เนี่ยมาเป็นของ Science of Speed นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่เอาแล้วเพราะว่ามันต้องพูดตรงๆนะคือแม่งไม่เฟี้ยวเฟี้ยวไม่พอนะครับ อย่างนี้นี่คือเมกาเนี่ยเขาทำมาเป็นชุด kit เพราะว่าบางคนแม่งทำในบ้านใช่ไหมไม่ได้มีอู่ที่แบบจะไปสู้ค่าแรงไหวนะฮะแต่เราเมืองไทยเนี่ยเรามีอู่เองเดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้แบบสวยแบบสวยงิบเลยงิบเลยเครื่องติดแล้วนะหลายคนรอมานานนะฮะ แม่งเป็นปีแล้วนะแต่ต้องบอกนี่มันเป็นรถโปรเจกต์ของที่อู่ครับก็เลยพักไว้ก่อนได้นะอ่ะช่องบริการที่สองครับต้องบอกว่าเนี่ยคนถามเยอะมากกระทั่งเจ้าของรถคันนี้นะฮะก็ทำรถกับเราหลายคันก็ยังถามอยู่ว่ารถแบบนี้ทำไหมต้องบอกว่า จริงๆทำหมดนะฮะแล้วนี่ก็เข้ามา service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหัวเทียนนะครับทำหมดทุกอย่างคือต้องบอกงี้วันนี้เนี่ยเอารถอะไรมาเนี่ยคือเราคิดราคาตามมาตรฐานเป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะครับเอารถอะไรมาเราก็ทำต้องอย่างเดียวเลยคือลูกค้าต้องต้องเข้าใจกันนะครับอันนี้เป็นอย่างแรกก่อนนะพอเข้าใจกันปุ๊บเรา educate คุณนะเราทำงานเราก็นำเสนอสิ่งที่ดีให้กับคุณอีกสิ่งหนึ่งเลยนอกจากความเข้าใจกันที่ที่ลูกค้าจะมาเป็นลูกค้า Full Function ที่ต้องติดมาด้วยคืออะไรอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนิสัยอะไรนิสัยอะไร เฮ้ย คุณรู้ได้ไงหยอกหยอก ไม่ใช่เดี๋ยวคนเขาชอบพูดว่าที่นี่ทำแพงไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่คือคุณต้องเข้าใจความยุติธรรมนะคุณต้องถ้าคุณเข้าใจความยุติธรรมปุ๊บทุกอย่างผ่านพ้นนะฮะ เอ็ม ห้า เอฟ สิบ คันนี้สูบลูกหนึ่ง ไม่มีกำลังอัดนะครับอันนี้กำลัง diagnostic อยู่นะหาหาเจอแล้วแหละแต่ว่า เดี๋ยวรอลูกค้าตัดสินใจก่อนว่าไปยังไงต่อดีนะครับเห็นแมคลาเรนอยู่สองลำตรงนี้อันนี้ก็เข้ามา service เนื่องจากว่าระบบไฟฟ้าของแมคลาเรนมีปัญหานะครับนิดหน่อยคันนี้น่าจะ body control unit นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าถึงมือหมอเรียบร้อยแล้วผมพามาดูดีกว่าว่าทำไมวันนี้ถึงเป็นแมคลาเรน service อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะ เพราะอะไรนี่ไง นี่อะไร
เคสครับเคส
เคสอะไรเคสอะไร คอมพิวเตอร์แมคลาเรนผมเนี่ยนะฮะมาจากโรงงานครับผมเป็นไง เห็นไหม นี่แม่งติดติ๊กเกอร์ชัดๆเลย <laughs> แต่เป็นคอมโรงงานคอมโรงงานนะครับนี่แหละ เขาเรียกว่าจุดตัดนะจุดจบจุดตัดว่าทำไมเราถึงจบเรื่องแมคลาเรนนะครับต้องบอกว่ามันไม่ได้ทำง่ายนะเป็นรถที่ต้องใช้เรี่ยวแรงแล้วก็ความเข้าใจในการดูแลมันค่อนข้างสูงนะครับนอกจากจะเข้าใจแล้วเราต้องต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมที่ถูกต้องนะครับถึงจะเรียกว่าจบเรื่องราวของแมคลาเรนได้นะฮะคันนี้เดี๋ยวจัดการให้ไม่มีปัญหาอย่างน้อยสิ่งที่คุณได้กลับไปคือคุณได้รู้แน่ๆว่ารถคุณเป็นอะไรก่อนที่เราจะเริ่มทำผมบอกให้นี่ล่าสุด ไม่กี่วันมานี้เองนะฮะคนส่งรูปมาโอ๊ยแมคลาเรนขึ้นอันนี้เท่าไหร่ผมก็จะบอกว่าผมตอบไม่ได้เหมือนว่าถ้าคุณยังไม่ได้ผมดูอาการเนี่ยเหมือนเหมือนเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าคุณไปหาหมอใช่ไหมสมมติคุณไปหาหมอคุณบอกหมอปวดหัวเท่าไหร่หมอจะตอบได้ไหมไม่ได้คุณอาจจะเส้นเลือดในสมองแตกก็ได้ คุณอาจจะแค่เป็นไมเกรนหรือคุณอาจจะแค่นอนไม่พอหรือคุณอาจจะแค่โดนความร้อนเยอะวันนี้ถูกไหมฮะฉะนั้นรถเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย เอาเข้ามาก่อนนะครับสมมุติเรา diag เสร็จปุ๊บคุณไม่ทำแล้วก็มีค่า diagnostic คิดเงินแค่นั้นจบแยกย้ายถูกไหมฮะ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจจะซ่อมกับเราต่อฟังแล้วดูเออมีหลักมีเหตุมีผลอยากซ่อมต้องซ่อมก็ทำไปค่าแรงก็คิดตามชั่วโมงแค่นั้นเองนะง่ายๆไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้ละสิ่งหนึ่งที่ยืนได้แน่นและเหนียวที่สุดคือความชัดเจนไหนๆเข้ามาในโชว์รูมแล้วฝากก่อนมีรถคันหนึ่งฝากขายอันนี้ลูกค้าฝากจอดแล้วก็ฝากขายนะครับ Bentley Continental Super Sport วัน เอส อาร์ นะครับ ในโลกนี้มีแค่ร้อยคันนะถ้าเข้าใจไม่ผิดมันจะหนึ่งร้อยคันทั่วโลกนะฮะเป็นล้อสีแดงนะครับแล้วก็นี่มาอย่างนี้จากโรงงานเลย Convertible นะฮะ อันนี้เขามาฝากขายไว้ราคาก็ไม่แรงนะครับใครสนใจนะฮะนอกนั้น Supra ครับ จี อาร์ วันนี้ราคาต้องบอกว่า พกมาสี่ล้านเจ็ดมีทอนสี่ล้านหกแสนห้าหมื่นขายขาดทุนนะครับอันนี้รถใหม่เลยนะรถใหม่ป้ายแดงสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สี่ล้านกว่าๆเลยนะครับใช้เงินดาวน์หลักแสนออกรถได้เลยนะฮะอันนี้นำเข้าโดย Full Function นะครับแล้วก็เป็นรถเกียร์กระปุก นะครับ กุญแจสองดอกครบถ้วน นะฮะสีขาวมุก สวยงามกุ๊บกิ๊บรถวิ่งแค่สี่สิบโลนะครับพร้อม Service Maintenance แล้วก็ Warranty สองปีจัดให้อ่ะ กินกลางเข้ามานะครับ คนอาจจะบอกเฮ้ยแล้ว Supra นี้คืออะไรอันน่ะ Supra นี้คืออะไร อันนี้คือผมบอกเลยรถลูกพี่ผมมาแล้วคันนี้แหละฮะที่จะวิ่ง เลขตัวเดียว นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะพูดแล้วก็ ต้องท่านี้ใช่ไหมแบบ กล่าวขอบพระคุณลูกพี่ใหญ่นะครับเสี่ยยศธาราวดีนะวันนี้สั่งลุยแล้วว่า Supra ต้องวิ่งเลขตัวเดียวนะครับวันนี้จะบอกเลยปีนี้ได้เห็นนะฮะ Full Function ธาราวดีของห้า เลขตัวเดียวนะฮะฝากไว้ด้วยอ่ะ เจอกันใหม่ พี่พี่ว่างไหมครับ อันนี้อันนี้ลงอะไร ลงไอ้เนี่ยเหรอไอ้ วี เค เหรอ เน้นดู โหอันนี้เราต้องบอกลัมโบเยอะจริงๆ พาไปดูข้างนอกก่อนดีกว่า เอาฝนตกไอ้เหี้ยกลับ เลี้ยวชิบหายเลย อ้าว งานเดือดอยู่ วันนี้ถือว่างานเดือดเดือดอยู่ครับ ช่องบริการที่หนึ่งโอ้โหอันนี้ต้องเรียกว่า เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง เนี่ย Full Function ทำไว้นี่แรงสุดในประเทศไทยแล้ว ตอนนั้นคันสีเทา ก่อนหน้านี้เป็นสี Miami Blue แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทา คันนั้นมีเทอร์โบโหทำไปหลายอย่าง หกร้อย กว่านะครับ หกร้อยแปดสิบ กับเครื่อง สาม ลิตรนะครับ เลยเป็นที่ไว้วางใจของชาว เก้าหนึ่งหนึ่งจุดสอง นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ย downpipe อย่างเดียวเพราะว่าต้องการจะ keep ท่อเดิมนะครับ อันนี้ท่อเดิมก็คือเป็น Sport Exhaust มาอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ downpipe ของ Full Function เข้าไปนะ downpipe ของ Full Function นี่ก็ผลิตอเมริกานะครับ แล้วก็จะมี Heat Shield Welding มาอย่างนี้เลยนะครับ คือบางคนเขาบอก เฮ้ยทำไมไม่แบบตีตรงตีตาตายี่ห้ออาจจะอยู่ข้างใน แต่ว่าเอามาใส่ข้างนอกเนี่ย ผมบอกเลย มันหลุดจริงๆแล้วมันไม่ปลอดภัยนะครับ ดูงานนะ ข้างในเป็นไง ต่อไปนะฮะก็จะไม่มีไส้ในนะครับที่เป็น cat นะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว Sport Exhaust นะครับ สั่งมั่วๆซั่วๆไม่ได้เพราะว่าไม่เหมือนกันนะ มันมีหลายรุ่น มันมีรุ่นท่อธรรมดา ท่ออยู่ข้าง ท่ออยู่กลางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันชนแบบท่อมันจะแคบเข้ามานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวบรรเลงกันเสร็จปุ๊บก็ขึ้น dyno นะครับ คันนี้เนี่ย มี อย่างอื่นด้วยก็คือเปลี่ยนกันชนหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยน deck lid หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนทำช่องบริการที่สอง โอ้โห ว้าวว้าวว้าว Ford นะฮะ จี ที สี่สิบ นะฮะ เล่าให้ฟังกันเลยว่า Ford จี ที สี่สิบ นะครับ เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยเป็นรถรุ่นเก่าเลยนะฮะ อันนั้นคือจะเก่ามากนะครับ Ford GT นะครับ ต้องเรียกว่ามันเป็นการสานต่อความสำเร็จของ Ford จี ที สี่สิบ นะครับ มันเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า Ford GT เฉยๆนะฮะ จี ที สี่สิบ คือเก่ากว่านี้เข้าไปอีกนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะคือผลิตออกมาแค่ ร่วมๆประมาณ สองสาม ปีนะ สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก นะครับ เครื่องยนต์ วี แปด ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ โหดๆ แล้วก็มี Supercharger มาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะ อยู่ข้างบนเลยนะครับ ต้องบอกว่าเห็นอย่างนี้ มันคือรถ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าราคาที่เมืองนอกนี่คือตึงมากนะ นี่ขายกันแบบหลักเฉียดล้านเหรียญนะฮะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งรถอีกหนึ่งรุ่นที่เมืองไทยเนี่ยได้เล่นราคาใกล้เคียงกับเมืองนอก แต่วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมีน้อยมากนะฮะ ผมเข้าใจว่าได้ยินมาว่ามีแค่ สามสี่ คันนะครับ ซึ่งโอ้โหอยู่ในมือของระดับแบบ จี ดี พี ประเทศทั้งนั้นต้องใช้คำนี้นะ ก็เรียกว่าหลุดออกมาให้เห็นได้ยากนะครับ วันนี้เข้ามา service นะที่ Full Function ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เนื่องจากว่าไม่ได้เปลี่ยนถ่ายนานแล้วแหละ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ใช้นะครับ บางคนถามว่าเฮ้ยน้ำมันเครื่องเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายกันนานๆ แต่ไม่ได้ขับเป็นอะไรไหมนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นอย่างน้อยเนี่ยทุกปีนะครับการดูแลรักษารถนะประเภทนี้นะครับคือน้ำมันเนี่ยพอไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็มันก็ตกมานอนรองอยู่ข้างล่างนะฮะอะไรที่มันเคยเคลือบโซ่แส้กุญแจมือเทียนไม่ใช่โซ่พวกแบบเฟืองอะไร timing อะไรพวกเนี้ย มันก็จะค่อยๆแห้งลงนะฮะบางคนถามว่ารถจอดนานๆไม่สตาร์ทแล้วทำไมมันถึงพังชาร์จแบตเก็บไว้นะครับเพราะว่าให้คุณนึกถึงนี่คุณรู้จักไหม cam รู้จักไหม cam
รู้จัก
cam เกียร์ cam เกียร์ cam เกียร์เนี่ยก็คือ cam เนี่ยฮะก็จะอยู่ตรงด้านบนของฝาใช่ไหมฮะพอพอแทงมาอย่างนี้ปุ๊บ ใช่ไหม
ห้าคุณห้าคุณห้าคุณ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว cam เนี่ยมาอย่างนี้จะมีเฟืองอยู่ข้างหน้า เฟืองเนี่ยจะเป็นซี่ซี่ซี่เนี่ยแล้วมีโซ่ใช่ไหมครับปกติเวลาน้ำมันฉีดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันมาหล่อลื่นมีน้ำมันมาคอยทำให้มัน เรียกว่าเหล็กกับเหล็กมันไม่ขบกันอ่ะใช่ไหมพอคุณจอดนานๆเนี่ยมันจะค่อยๆเขาเรียกว่าไหลลงสู่ที่ต่ำระดับ สามสี่ เดือนอาจจะไม่เป็นไรก็ยังจะมีแบบเมือกเมือกเคลือบๆไปอยู่บ้างแต่พอเป็นปีๆเนี่ยมันอาจจะแห้งมากเวลาคุณสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเหล็กกับเหล็กมันตีกัน แตะอย่างเงี้ยฮะมันก็อาจจะเกิดแบบรอยหรืออะไรอย่างนี้ได้นี่คือเหตุผลนะครับที่รถ ทำไมจอดนานๆแล้วพอมาสตาร์ทบ้างมันถึงพังฉะนั้นแนะนำว่าอย่างน้อยควรจะสตาร์ทเครื่องบ้างนะครับทุกๆเดือนหนึ่งอ่ะควรจะมีสตาร์ทบ้างนะครับแต่คันนี้ ไม่ได้ขับเลยเรียกว่าใช้งานน้อยมากนะฮะแต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาเรียกว่ารักและดูแลนะครับใส่ใจอันนี้อาจจะเกินปีมาไม่เยอะนะฮะเราก็ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเบิกอะไหล่นะฮะ O-ring นะครับก็จะเป็นของ Ford โดยตรงเลยนี่ไปเบิกที่โชว์รูม Ford มาเลยนะครับแต่ว่า ใช้เขียนว่าเป็น O-ring ของ Ford Fiesta คือใช้ด้วยกันได้นะข้อดีของรถ Ford คือ ใช้อุปกรณ์ร่วมๆกันได้หลายๆตัวนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันโหมันพิเศษมากนะนี่หนึ่งใน Holy Grail อะนะ supercar คันเดียวของ Ford แล้วกัน supercar คันเดียวของ Ford นะครับคือเจ้าตัวนี้ปัจจุบันมี Successor ออกมานะครับเป็น Ford GT เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแต่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี หก แล้วนะครับแล้วก็แหมจะขับ Ford ทั้งทีแล้วขับ วี หก อ่ะมันแต่หน้าตามันสวยมากนะแล้วก็เป็นรถที่ราคามูลค่าค่อนข้างสูงเหมือนกันครับมีรถแบบนี้นะครับหรือว่า สะสมรถแบบนี้ เล่นรถแบบนี้ ไว้ใจให้ Full Function ดูแลให้ได้นะครับถัดมา มัน นี่มันตอกย้ำรถระดับแบบเขาเรียกว่าเกินห้าสิบล้านนะ ก็คือเป็น Carrera จี ที นะครับอันนี้บอกได้ไหมว่าเป็นอะไรแบตหมด <laughs> จอดนาน จอดนานเปลี่ยนแบตนะฮะนี่ก็คือชีวิตคร่าวๆของเราเศรษฐีนะครับก็คือ รถจอดแบตหมดยาง หมดเลยคืออยู่ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ ก็มีความเก่านะคือแม่งรถหลังยี่สิบปีหมดเลยนะครับไม่ได้ดูแลรถแบบนี้อย่างเดียวนะนี่โมเดิลใหม่ๆนะโมเดิลใหม่ๆถามผมว่าวันนั้นวันนั้นมีเฮียคนนึงเขาถามผมว่าคุณมีอะไรที่ผมไม่มีผมบอกเลยว่าผมมีคอมแมคลาเรนแล้วก็มีนี่ประธานอ้ำผมนะฮะ ออกมาคนนี้ปกติจะเดินทางฝั่งยุโรปเป็นหลักนะครับปกติที่ยุโรปนี่ทำทำรถประเภทไหน
รถบังคับ
<laughs> วิศวกรผมนะตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปจูนครับ เจ็ดหกห้า แอล ที คันนี้โจทย์ลูกค้ามีไม่มากฮะต้องการเป็นหัวแถว ของ McLaren ซึ่งคุณมาถูกทางแล้วนะฮะคันนี้ เจ็ดหกห้า นะครับมีท่อ Novitec ทั้งเส้นแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยคือใส่กล่องพ่วง Novitec มานะครับก็ต้องบอกว่าทำพังกันมาเยอะแล้วนะฮะไอ้กล่องพ่วง Novitec เนี่ยผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะไม่เหมาะน้ำมันไทยหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆรถที่เป็นแบบ เจ็ดหกห้า เป็น McLaren เป็นรถ supercar เนี่ยเมืองนอกนะครับถ้าเขามีการเปลี่ยน downpipe หรือถอด cat ออกเนี่ยโดยส่วนมากนะครับหรือเรียกว่าทุกคันดีกว่าต้องมีการจูนอยู่แล้วนะแต่อันเนี้ยเหมือนแบบทำขายประเทศโลกที่สามอ่ะ กลัวมึงจูนไม่เป็นแม่งก็ให้กล่องพ่วงมาด้วยตัวหนึ่งนะฮะเพื่อจะลบโค้ดนู่นนี่ต่างๆนะทำให้รถเนี่ยต้องบอกเลยว่าวิ่งปลาร้ามากนะครับแต่จบงานนี้ Full Function ไปรับรองว่าเป็น McLaren ที่ เร็วที่สุดในประเทศไทย อย่างแน่นอนครับผม
แต่ถ้าถ้ามาจูนกับพี่พร้อมกันทุกคันมันจะเร็วสุดยังไงพี่
คือใครจ่ายตังค์เยอะกว่าเร็วกว่า แค่นั้นดีกว่า เออแค่นั้นเลยนะ ความเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดสมมุติเขามาแบบเอ้ยน้องจูนให้พี่แบบแรงกว่านี้หน่อยนะครับ ก็หยอดเงินเพิ่มมาอีกนิดนึงพูดเล่นพูดเล่นคือรถเนี่ยเราเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากว่าอิลิกนะก็คือคนจูน engineer ของเราเนี่ยครับเป็นคนจูนรถค่อนข้าง safe ครับนะฮะคือถ้าจะไปเค้นเอาแบบสิบม้าสิบห้าม้าแล้วต้องเกิดอันตรายเนี่ยต้องบอกว่าไม่ทำคือเราเน้นพวกพื้นที่ใต้กราฟเนาะความชันของกราฟเป็นหลักนะครับไอแรงม้าปลายเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเด็กเขาคุยกัน เออถ้าถ้าผู้ใหญ่รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องรถแล้วเขาเขาไม่ไม่คุยเรื่องแรงม้าต้นเท่าไหร่แต่ว่า ก็ก็เยอะที่สุดนะที่ทำทำมา <laughs> ก็ ก็เหมือนไม่ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่ยังไม่แพ้ใครนะ วันนี้นะรถฝั่ง wrap นะครับก็คันนี้ wrap สีเลยป่ะต้องดูอ่ะพอ wrap สีเดี๋ยวนี้มันดูไม่รู้นะพูดจริงๆนะหาตัวนี้ยังไม่รู้นะนี่แม่งตะแคงไปถึงข้างล่างถึงจะเห็นนะว่ามันแบบ wrap อะนะครับอันนี้ก็ Huracan เนาะมาล้างเคลือบครับคือฟิล์มสีนะของเราอย่าไปโดนหลอกว่าเคลือบแก้วนะเคลือบแก้วเนี่ยติดฟิล์มอยู่แค่ประมาณเจ็ดวันสิบวันหลุดหมดแล้วนะครับเราต้องลงน้ำยาเคลือบฟิล์มนะซึ่งที่นี่มีนะครับมาเติมน้ำยาเคลือบฟิล์มเงาแวบนะฮะอันนี้รอเก็บงานเตรียมส่งมอบนะครับ เจ็ดหกห้า แอล ที นะครับอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะฟิล์มใสกันรอยนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นเอ่อ S-Tech นะฮะคันนี้เลือกใช้เป็น S-Tech นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยเข้าใจว่าเคลมว่าใช้ X-Pel มาแต่ไม่รู้ว่า X-Pel จริงว่าแต่มันเหลืองมากนะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันว่าความเหลือง ประมาณนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะมีเก็บงานรายละเอียดหลายอย่างนะครับมีส่งกลับไปกลับมาทางนู้นทางนี้เนาะเพราะว่าเอ่อ Aventador ตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามีอายุแล้วแต่พูดไปนะใครจะเชื่อนี่แม่งรถปีสองพันสิบสองนะออกแบบมาครั้งแรกนะครับปีสองพันสิบสองนะครับ ต้องเรียกว่าวันนี้เท่าไหร่ละสิบสามปีเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแม่งอยู่มาแล้วแม่งยังสวยอยู่เลยอ่ะคือวันนี้เนี่ยจะบอกว่าไอเนี่ยหล่อน้อยกว่า Revuto นี่ไม่ใช่นะคือแม่งหล่อเหมือนกันแต่หล่อคนละแบบแต่ Revuto นี่ราคานี่ไปแบบ ห้าหกสิบ ล้านแล้วนะฮะเป็นไฮบริดด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า Aventador วันนี้ใครมีอยู่ นะเมืองไทยนะคุณมีรถเนี่ยนะครับได้ใช้ Aventador เนี่ยในราคาที่ใกล้เคียงกับต่างประเทศมากนะเพราะว่าต้องบอกกันตรงๆนะฮะรถ Aventador นะก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมาเป็น Reneso Motor นะครับก็ตัวแทนนำเข้า Lamborghini ก่อนหน้านั้นอ่ะมันคือพูดได้แหละมันรู้กันทั้งประเทศเนาะใครขับ Lambo แม่งมีปัญหาเรื่อง ดี เอส ไอ นะครับมันเลยทำให้รถราคาถูกเพราะว่าคนซื้อกลัวสุ่มเสี่ยงใช่ไหมมันทำให้วันนี้คุณได้เล่นรถ Aventador ในราคาที่ถูกแต่จริงๆเนี่ย Aventador เนี่ยที่อเมริกานะถูกที่สุดนะวิ่งแบบ ห้าหมื่น แปดหมื่น นะแม่งยังขายเป็นสิบ สิบล้านอยู่เลยนะคือไม่มีถูกกว่าสิบล้านนะครับแปลว่าวันนี้คุณได้เล่นรถในราคาที่ถูกฉะนั้นต้องดูแลนะอย่างนี้คือเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับเปลี่ยน buzzer นะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คระบบทั้งหมดนะฮะตอนนี้หวานเจี๊ยบกล้องติดกล้องถอยติดเซ็นเซอร์ดังนะครับเปลี่ยนทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเรื่องสายไฟนะครับพอรถมันเก่าสิบปีเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ Lambo เนี่ยอะไรรู้ไหมตอนนี้พอผมมี เอส วี เจ ปุ๊บเนี่ย
เฮ้ย เปิดได้แล้วเหรอพี่
พูดไปก็
เปิดได้แล้วเหรอ
เอส วี เจ มันก็คือ Aventador เหมือนกันใช่ไหมผมก็เลยเข้าไปคุกคีแล้วนะคุกคีแล้วก็แบบยังไงอะไรไงรถ Aventador เนี่ยท่อเทอเครื่องมันอยู่ข้างหลังครับแล้วมันค่อนข้างจะ compact เนาะมันเลยร้อนนะฮะสายฟงสายไฟเนี่ย พวกนี้มันเริ่มเก่าแล้วกรอบเริ่มมีปัญหานะครับก็ต้องมาไล่ดูเก็บให้เรียบร้อยนะใครมี Aventador นะครับตอนนี้ต้องบอกว่า Full Function ก็เป็น Expert Expert ด้านนี้เลยเพราะว่าผมมีรถให้เทียบนะแล้วก็มาคอยดูแลโอเคครับดูคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับชอบใจก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันด้านล่างนะครับใครอยากดูพอดแคสต์ก็ช่องนี้เหมือนเดิมนะฮะอยากพูดคุยเรื่องอะไรก็ติดตามเข้ามาเดี๋ยวลาไปก่อนครับวันนี้
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious?